วันนี้คุณโค้ชมีแบบฝึกหัดสาระการเรียนรู้ภาษาไทย หน้าที่ สิบสี่ และ สิบห้า มาให้เด็กๆได้ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วิธีการเขียนและวิธีการทำทำอย่างไร ไปดูกันเลยครับ อ้าวเด็กๆลองดูสิครับว่าพยัญชนะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรครับ เด็กๆรู้ไหม อ่าเก่งมากเลยครับเด็กๆ ตัวนี้ก็คือตัวสอเสือนั่นเองครับเรามาสังเกตดูนะครับว่าสอเสือเนี่ยเขียนอย่างไรนะครับ เด็กๆลองสังเกตดูก่อนนะสอเสือจะมีหัวกลมๆใช่ไหมครับเราต้องเริ่มจากการม้วนหัวก่อนนะครับเด็กๆม้วนหัวเลยม้วนหัวให้กลมนะครับ ลากขึ้นครับ โค้งครับ ลากลง ลากขึ้น โค้งใส่หลังคาให้สอเสือหน่อย อ่าเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเด็กๆสังเกตนะครับ เสือต้องมีหางใช่ไหมเราต้องมาใส่หางให้สอเสือนิดหน่อย ลากขึ้นมาเลยครับ เรียบร้อยแล้วสอเสือของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พยัญชนะตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรครับเด็กๆเด็กๆรู้ไหม ถูกต้องครับตัวนี้คือตัวหอหีบนะครับเด็กๆมาดูนะหอหีบเขียนอย่างไรนะครับหอหีบก็ต้องม้วนหัวกลมๆเหมือนกันนะครับเริ่มจากการม้วนหัวก่อน ลากลงครับ ลากขึ้นครับโค้งนะครับเด็กๆดูให้ดีนะครับตรงนี้จะยากสักเล็กน้อยนะครับพอถึงจุดนี้แล้วเด็กๆนี่ครับม้วนกลมๆตรงนี้ครับ ม้วนขึ้นมานะครับ พอม้วนเสร็จแล้วปุ๊บลากลงเลยครับ นี่ไม่ยากใช่ไหมครับเด็กๆเสร็จแล้วครับหอหีบของเรา พยัญชนะตัวนี้ครับเด็กๆตัวอะไรเอ่ย โอ้เด็กๆเก่งมากเลยนะเนี่ย ตัวรอจุฬานั่นเองนะครับเด็กๆมาดูวิธีการเขียนนะ รอจุฬาขั้นที่หนึ่งต้องม้วนหัวก่อนนะครับ ม้วนหัวให้กลมเลย ลากลงครับ ลากขึ้นเป็นภูเขาสูงครับ อพอถึงยอดเขาแล้ว ลากลงครับ ลากขึ้นครับ พอถึงจุดนี้นะครับเด็กๆดูนะครับเราต้องม้วนหัวกลมๆอีกทีนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บม้วนหัวเลยครับทางนี้นะครับตามลูกศรเลย แล้วก็ใส่หางให้เขาเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วครับรอจุฬาของเรา ตัวนี้ครับเด็กๆพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรครับ เก่งมากครับตัวออ่างนั่นเองครับที่บ้านเด็กๆมีไหมออ่างลองสำรวจดูนะอ่ะเรามาดูนะครับ ม้วนหัวก่อนนะครับออ่างต้องม้วนหัวกลมๆก่อน ม้วนหัวเสร็จแล้วลากลงครับ โค้ง แล้วลากขึ้นครับ พอถึงจุดนี้นะครับเด็กๆใส่หลังคาให้ออ่างสักเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับออ่างของเรา และพยัญชนะตัวสุดท้ายของเรานะครับตัวอะไรเอ่ยเด็กๆต้องรู้แน่ๆเลย ถูกต้องครับตัวฮอนกฮูกตาโตนั่นเองนะอ่ะเรามาดูวิธีการเขียนกันเลยครับฮอนกฮูกตาโตนะฮอนกฮูกต้องม้วนหัวกลมๆก่อนนะครับ ม้วนหัวกลมๆม้วนหัวเสร็จแล้วลากลงครับ โค้ง ลากขึ้น ลากขึ้นนะครับ พอถึงจุดนี้นะครับเด็กๆสังเกตนะครับเราต้องม้วนหัวกลมๆอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆลากมาเลยครับโค้งนะครับ อ่าเราม้วนกลับมานะครับโค้งกลับมานะครับ แล้วใส่หางให้ฮอนกฮูกนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับฮอนกฮูกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆกับแบบฝึกหัดสาระการรู้วิชาภาษาไทยที่โค้ชได้นำมาฝากเด็กๆไปวันนี้นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับโค้ชเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยทำได้อยู่แล้วเด็กๆเก่งอยู่แล้วครับ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะครับเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปนะครับส่งให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้กิจกรรมของโค้ชก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้โค้ชต้องลาเด็กๆไปก่อนนะครับเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับด้วยความเป็นห่วงจากคุณครูทุกๆคนเลยนะครับ บ๊ายบายครับ